นี่ตำเพลิง
ได้มาแล้ว เด้อ
ก็สิหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับเอาอันใดดีปุ๋ย
ตอนนี้ดีเป็นตาแซ่บเนาะ
ซื้อไปฝากแม่ปางครับผมซื้อของฝากมาฝากพ่อน้อยแม่ปางก็ไปซ้ายครับผม ที่เด็ดอำนาจได้เด้นี่คนไปต่อคิวซื้อบักหลายเลย
เด็ดเลย
ซิมเทอละซ้ำนี้บ่ลูก
เอา
น้ำนี้ไม่ความเค็มความเผ็ด
เป็นไงบ้างครับโอ้พ่อน้อยเตรียมมาให้กินครับ
เนื้อเสร็จ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องเอาแบบสปีดนี่
ซื้อมือนี่คือทันสมัยแท้อยู่พ่อ
เปิดแบบอันนี้เลย
นี่เอา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาไป
เร็ว รับรองเรามีความ
ต้องตามสูตรพ่อน้อยนะครับ
อืม
สวัสดีครับพี่น้องครับผมเมฆลูกพ่อน้อยซอยเดิมครับผม มื้อนี้เมฆก็อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับผมพอดีว่าพาปุ๋ยกลับบ้านมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ มื้อนี้เมฆก็สิเดินทางกลับบ้านครับผมก็เลยว่าสิซื้อแนวแซ่บๆไปฝากพ่อกับแม่ครับผมบอกเลยว่าร้านเนี่ยเป็นร้านเด็ดร้านดังของจังหวัดอำนาจเจริญเลยครับ เมฆสั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับผมเพราะว่าต้องสั่งไว้คนต่อแถวหลายบักคักเดี๋ยวขึ้นพาไปเบิ่งครับผม
ยายเพิ่ม
ก่อนสิไปเอาของที่สั่งไว้ครับผมเมฆก็พาพี่น้องมาเบิ่งวัดพระใหญ่จังหวัดอำนาจเจริญครับผม เดี๋ยวเราสิเข้าไปไหว้พระก่อนครับก่อนกลับบ้าน ไปครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอำนาจเจริญเลยเด้อครับผม
นี่ ได้ดอกไม้มาแล้วเด้อค่ะอันนี้ขวดละ20 บาท ไปไหว้พระกันเลยค่ะ
ครับผมตอนนี้เราก็มาฮอดร้านตำเพลิงแล้วครับผมเดี๋ยวเมฆสิเข้าไปเอาตำเพลิงก่อนนะครับสั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับไปกันครับ
ไอ้สั่งไว้สองสามถุงค่ะกลับบ้าน รหัส สั่งหมู่บ้าน
นี่ครับผมตอนนี้ก็ มาเอาตำเพลิงครับผม ไปฝากแม่ปางครับผม ครับ นี่ตำเพลิง
ได้มาแล้ว เด้อ
ก็สิหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปแกะให้เบิ่งอยู่บ้านครับผม พาพี่น้องชมบรรยากาศระหว่างทางกลับบ้านครับผม เป็นอำเภอเลิงนกทาครับหม้องนี้ ก็สิเป็นบรรยากาศแบบภูเขาครับผม นี่ ครับผมตอนนี้ก็มาฮอดบัวขาวเลยเด้อครับก็เลยว่าสิแวะซื้อก๋วยจั๊บไปฝากไอ้ทรายครับผมเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยสบายครับช่วงนี้ มาซื้อร้านแซ่บบัวขาวเลยครับไปครับร้านก๋วยจั๊บบัวขาวนี่แหละครับ ร้านที่เมฆมากินประจำสมัยก่อน นี่ครับผมได้มาแล้วครับก๋วยจั๊บพิเศษครับผมเอาไปฝากไอ้ทรายครับ ก่อนสิฮอดบ้านก็แวะซื้อทุเรียนให้แม่ครับผมแม่เพิ่นอยากกินครับ เดี๋ยวลงไปซื้อทุเรียนจักคราวก่อนเด้อครับ เอาอันใดดีปุ๋ย
เอาอันนี้ดีกว่า
ครับผม
เป็นตาแซ่บเนาะ
ซื้อไปฝากแม่ปางครับผม นี่ ที่นี่เราก็สิเดินทางกลับบ้านกันนะครับ ไปจ่ายเงิน
ไป
ครับผมตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วครับนี่ครับซื้อของฝากมาฝากพ่อน้อยแม่ปางกับไอ้ซ้ายครับผม ไปกันครับ นี่ แม่ปางก็ได้เตรียมกับข้าวให้เรียบร้อยครับผมนี่ อิหยังนี่แม่
ห่วยเราสิเฮ็ดเนื้อสะดุ้งให้กินตัวเนาะ มันดิ
เอาเนี่ย ของฝากครับผม
ก๋วยจั๊บมาแต่ไส
เดี๋ยววางไว้ก่อนซื้อก๋วยจั๊บมาฝากไอ้ซ้าย ซ้ายเราอยาก
เอาใส่
ครับ
มาตั้งให้เลย
ซอยเนื้อไว้ทาน ดูฮ้อนๆแซ่บ
เมนูหยังนะพ่อเนี่ย
ๆพ่อท่านได้สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีก่อน
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ เมฆกับปุ๋ยกำลังมาฮอดเพิ่นได้เผลอเนาะมาฝากได้
ชื่อร้านใดเนี่ยร้านบัวขาว
มาฝากพ่อละ
ซื้ออยู่บัวขาว
ของแม่นนั่นมา
ทุเรียนนี่บ่บัวขาว
นี่ครับซื้อทุเรียนมาฝากแม่ครับ
จักบาทเนี่ย
450
ตกคือแพง
เจ้าซื้อแพงผลนะ
เอานี่ล่ะ มันนั่นน่ากินที่สุดแล้วเนี่ย นี่ที่เด็ดอ่ะ นี่ครับผมที่เด็ดที่จะเอามาฝากแม่ปางจากอำนาจเจริญครับผม ตำเพลิงพ่อ
เอาคือมีได้มาหุงลูก
มันเป็นบักหุ่งแบบเขาเอิ้นมาอย่างเขาฝานคือตอนบักม่วงอ่ะ
โอ้
อยู่ได้นี่เลยบ่เด่น
แมนเดี๋ยวแกให้เบิ่งเดี๋ยวแกให้เบิ่งครับผม
มันหยังคืออ้วนตุ๊ปุ๊เถอะนี่
เอาลองถุงหนึ่งก็ได้พ่อ
เออใส่ตู้เย็นไว้ซะก่อนนะ
ว่าเราลองเดี๋ยวนี้
อันนี้มาตามหน้าคือกันหมด สูตรพริกไทยดำ
นี่ครับผม พ่อเคยกินบ่พ่อตำเพลิง
แล้วดีใดจะ
เก็บไว้เด็ดเป็นอาทิตย์เลยได้พออันนี้
ครั้งแรกของพ่อน้อยกับแม่ปางครับเนี่ย ตำเพลิงครับ
เอาเก็บตู้เย็นนี่บ่ลูก
เก็บไว้ในตู้เย็นเป็นอาทิตย์เลยถ้าเกิดแบบกินนะ
แกเบิ่งพ่อแกเบิ่ง
จะได้ซิมตำเพิ่ม
ที่เด็ดอำนาจเลยเด้เนี่ยคนไปต่อคิวซื้อบักหลายเลย
ขนาดนั้นเลยบ่ลูก
แม่นพ่อ
ไอ้ถุงจักบาท
จังซี่เพิ่นก็ได้ขายดีบ่แม่
อันถุงละ50เด้อเนาะปุ๋ย
ถุงละ50เลือกได้40 50
เมฆก็ไปสั่งไว้อะขามมืออะ
ปาโตจองห้ามมือห้าม
ต้องจองไว้เด้
ใส่จานนี้เลยบ่ยาย
เออใส่จานนั่นล่ะเอ้า
ครับ นี่โอ้สีสันหน้าตา
เป็นตำมะม่วงนะมาลูกแม่นบ่
บ่แม่นพ่อมันคือบักฮุ่งนี่แหละแต่ว่าเขาปาดคือบักม่วง
เอายายถือไว้ถุงก็ซิมมาเบิ่ง
พอยกขึ้นมาเบิ่งก่อน
นี่พี่น้อง
ความแบบลองหันไปเด้อ
ตำมะฮุ่ง
ตำเพิงพ่อตำเพิง
ตำเพิง
ตามพาเพิ่ม
แม่น ของดีเมืองอำนาจ
ตำเพิงเนาะ ตำเพิงเมืองอำนาจแม่นบ่ลูก
แม่นครับ
ซิมเทอละซ้ำนี้บ่ลูก
ถ้าไปซิม
น้ำ
เอา
หลายได้เถอะเอ้ย
นี้ไม่ความเข้มความเผ็ดบ่
เดี๋ยวมันเผ็ด
ตามถนัดพอเลย
แต่ว่าเผ็ดน่าจะพอได้อยู่ดอกแล้วเบิ่งในมาคิด
เป็นไงบ้างครับ รสชาติคือตำบักหุ่งบ้านเฮาบ่
ต้องท้าตัวลูก มีคือเด้
เหมือนตำม่วงติ
คล้ายๆแต่มะม่วงแต่ว่ามันกลิ่นหอมมะฮุ่งครับพี่น้อง มะฮุ่งมะละกอนี่นะ
ครับ สีสันหน้าตาตำเพิง
ถ้าเรากินก็ขอบคุณ
แม่เริ่มต้นมาแตะหุ่นอยู่บ่เนี่ย
ความกรอบ
แม่นครับ
ฮะ
สุดยอดเลยพี่น้อง
เก็บได้ยักมือนะปุ๋ย
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
เอาท้าพี่น้อง
อันนี้เก็บไว้ได้อาทิตย์หนึ่งเลย
แม่เริ่มต้นมาแตะหุ่น
เอาแช่ไว้ในตู้เย็น
แซ่บ
แม่นแม่
มาพี่น้องบาดนี่
อุ้ยกินไก่ไปได้แซ่บเลย
เอ้านี่ไม่กินเลยลูก
เดี๋ยวพ่อสปีดไฟให้จังหน่อยก่อน
อันนี้พ่อมีเมนูอย่างนะ
อัน
เนื้อสะดุ้ง
นี่ครับโอ้พ่อหน่อยเตรียมมาให้กินครับ
เนื้อสะดุ้งเดี๋ยวก่อนเด้อ ต้องเอาแบบสปีดนี่
เปิดอันนี้
พอแล้วท่านสมัย
ซูมือนี่คือทันสมัยแท้อีพ่อ
เปิดเดี๋ยวเปิดให้เลย
ปิดอันนี้ออกกันนะลูกเพราะระว่างนี่เลย
นี่
นี่ครับ
นี่เอา
เอาให้เบิ่งไกลๆครับ เนื้อสะดุ้งพ่อน้อยซอยเดิมทำไว้ต้อนรับเมฆกลับบ้านครับ
เดี๋ยว เพิ่มมันฟดจังหน่อยก่อนเด้อ ตอนนี้มีทันฟดจาก2
ครับผม
นาที
แม่ก็กินบักทุเรียนแล้วแม่อิ่มแล้วนะมื้อนี้
เดี๋ยวเมฆก็สิแกะอันก๋วยจั๊บไปให้ซ้ายครับ
ยายเพิ่งสิกินตำเพิ่ง
ต่อไปก็จะเป็นแม่ปางครับผมซิมครั้งแรก
โอ้ย เป็นไดเถ่าก็เป็นตาเสียบ
เขา จำน้ำมันก็ละแซ่บอยู่เด้น้ำมันก็เป็นนัวๆตำเพิงพี่น้อง
บ่ต้องเอาหลายหรอกเนาะพี่น้อง
มาพี่น้องมากินตำเพิง จะเมื่ออำนาจเจริญพอละ
เป็นยังไงความรู้สึก
ซื้อเสียงดังเติบเลยเนาะ
รสชาติวัยรุ่น
แต่ฉัน
มันเป็นรสชาติผู้เฒ่าเลยลูก
รู้สึกได้ถึงกินกับปีป่ะ
นั่น
นั่นจุ่มได้แล้วได้ปุ๋ยเอาเลยลูก
ผ่อน
อ๋อจุ่ม
นี่ยังไงอย่าไปพ่อน
นี่ครับ มาเด้อครับพี่น้องมา
ขั้นพ่อนแล้วมัน
กินเหมือนจิ้มจุ่มมันสิบ่พอ
กินข้าวนำกันมาเนี่ย
แม่นลูก
แน่ลูก
เฮ็ดให้มันที่ทุกเด้อ
มันประมาณ 10 วิลูก
นี่ครับผมก๋วยจั๊บเมืองบัวขาวครับผม
แต่ก็ถือไปเดี๋ยวเขาถ่ายไปให้
อยู่บัวขาวกินก๋วยจั๊บเมืองบัวขาวเจ้าเก่าเจ้าเดิมบ่แม่น
แม่นไอ้ซ้ายเพิ่นบอกว่าให้ซื้อมาแต่อำนาจโอ้สิบ่อืด <laughs> ก็เลยมาซื้ออยู่บัวขาวครับผม นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปให้ซ้ายกันครับ
เอาช้อนมาปุ๋ย
ปุ๋ยแล้วกันปุ๋ยถือไป
ช้อนมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
มาครับผม
ก๋วยจั๊บร้อน
ถ่ายรายการครับ เป็นยังไงบ้างอาการ เอาว่าได้นะว่าได้นะนี่ซื้อก๋วยจั๊บมาฝากจากบัวขาว นี่ครับ
ๆอุ้ยเธอสวย
ครับ เอาสำนีแหละครับ ครับผมสิมาลองเมนูเนื้อสะดุ้งของอีพ่อครับ
ไว้ของพ่อโน่นแน่ลูก
จากวีนะพ่อ
10นับถึง10เอาเลยลูก
โอเค
นอนสองเลยนะสองเลยลูก
ตอนไหน สองได้ดิ
แม่นบอก
บ่ตอนใหญ่โหดบ่ตอน
เอาบ่เอาเนื้อกับอันนี้ดีกว่า
สองคนนึงกับพ่อผมมีได้เบิ่งครับ
30 กีบ ขี่บขึ้นเอาเนื้อก่อนครับ นี่ครับ10 วิครับ
โอ้น้ำที่บกแล้วพ่อใหญ่น้อย
หนึ่ง สองสาม
โอ้นับช้าแท้ลูกออกแล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10ครับผม
มันจะยากโดนมือละมัน
พอ น่ะ
เอาอีกหน่อยเดี๋ยว
ยากลูก มันยาก
พอ
อ๋อเอาขึ้นเลย
คือมันถึงเกินลูก
เกินแล้วครับพี่น้องเอ้ย
เกิน
นี่ครับ เนื้อสะดุ้งพ่อน้อยเตรียมไว้ให้ครับ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เจียว เจียวเป็นแซ่บเด้อมึง
แซ่บมีแซ่บเว้าสู่พี่น้องฟัง
มาครับ แซ่บครับผม แซ่บคือเก่าบ่ต้องห่วง
ยกโป้ ยกโป้เลย
เยี่ยม
อืม
จุ่มไม้กันครับ <laughs> พ่อหน่อยบอกว่ามาถือสูตร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เร็วนะ
10
10เอาไป
รับรองเรามีความกรอบความเยอะ
ต้องตามสูตรพ่อหน่อยด้วยครับ
นุ่ม
ลองเบิ่งลองเบิ่ง บานรับรองเจียวก็วางหัน ไปเลยแม่นของพ่ออยู่
เป็นไหน
เมื่อกี้หยาบยังไง
นั่น
นั่น
เหมือนเป็นพลอย
แล้ว
อ๋อขอหน่อยพี่ทิพย์
ฝากคลิปพี่น้องบานนี้ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับวันนี้ลูก
ไทยมาแต่อำนาจได้อพี่น้อง
อันสายถึง หนูปุ๋ยละถึงผู้สาวเพิ่นละถ่ายมาแต่อำนาจเจริญบ่ได้เลยก็ตำเพิ่งบ่ลูก
ตำเพิงพ่อไปซื้อตำเพิงมาฝาก
ครับ เป็นคลิปยาวๆจักหน่อยครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาแซ่บๆนำกันเด้อครับตำเพิง
ครับผม